7 ที่นั่งไซส์เล็กเครื่องเบนซินเข้ามาใหม่อีกแล้วค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ แพมพามาดูเป็น Suzuki Ertiga ค่ะ เครื่อง 1.5 นะคะ รถปี 2019 เลขไมล์แค่แสนเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเหลือแค่ 419,000 บาท ออกรถแค่ 10 บาทค่ะลูกค้าออกได้ทุกอาชีพสำหรับใครนะคะ ที่กำลังมองหาเป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งไซส์เล็กแบบนี้ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 ตลอดสัญญานะคะ สามารถกดไลค์ กดใจ กดแชร์ กดติดตามคลิปนี้ไว้ได้เลยค่ะ คันนี้นะคะ ตัวรถให้มาเป็นรถปี 2019 นะคะ ตัวรถเป็นตัวรถสีขาวค่ะ รับประกันสีเดิมนะคะ สีเดิมรอบคันเลย ไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับใหม่อย่างแน่นอนค่ะ กระจังหน้าโครเมียมสีเทาแบบนี้ค่ะ ลูกค้ามาพร้อมกับโลโก้ซูซูกิแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าจะให้มาเป็นไฟตาโปรเจคเตอร์ค่ะ ลูกค้ามาพร้อมกับฮาโลเจนแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนก็จะมีสีโครเมียมคาดแบบนี้นะคะ ด้านล่างมีกรอบไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ คู่กันมาด้านหน้าแบบนี้เลย ถ้าไม่ชอบล้อแม็กเดิมๆนะคะ ลูกค้าสามารถกดไลค์กดใจกดแชร์คลิปนี้ไว้ได้เลยนะคะ แพมเปลี่ยนล้อแม็กให้ฟรี1ชุดนะคะ ลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าชอบเป็นตัวแม็กเดิมแบบนี้นะคะ ลูกค้าเปลี่ยนยางให้เลยนะคะ ไม่มีคิดเพิ่มสำหรับคันนี้นะคะล้อแม็กให้มาเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะล้อแม็กซูซูกินะคะ มาพร้อมกับขอบ 15 นะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักชนเบาพลิกคว่ำไฟไหม้ปรับมาอย่างแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้ปรับออโต้นะคะ เปิดออโต้ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จับมือสีโครเมียมค่ะลูกค้า ตัวนี้กุญแจให้มาเป็นกุญแจ smart keyless กระจกทั้ง 4 บานค่ะ ลูกค้าตัวนี้ปรับไฟฟ้านะคะ สามารถเลือกปรับอัตโนมัติจากฝั่งคนขับได้เลยนะคะ ที่จับมือเปิดสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ลูกค้าภายในห้องผู้โดยสารจะเป็นโทนสีดำตัดกับไม้นะคะ ลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ดูหรูหราแล้วก็ luxu มากๆเลย คันนี้ให้มาเป็นระบบ Push Start นะคะ ลูกค้าพวงมาลัยนะคะ เป็นตัวหนังนะคะ หนังสีดำนะคะ ตัดกับลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้เลย หน้าจอมาตรวัดให้มาเป็นสีขาวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 148,599 กิโลเท่านั้น รับประกันเลยนะคะ ไม่มีปรับไมล์ไม่มีกรอไมล์อย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจแล้วก็กำลังเล็งๆไว้อยู่ พวงมาลัย multifunction ค่ะ ลูกค้ามาพร้อมกับโลโก้ Suzuki แบบนี้เลยนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง ปรับเปลี่ยนโหมดจากบนพวงมาลัยหน้าจอได้เลยนะคะ ตัวนี้มีปุ่มรับสายแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธบนพวงมาลัยได้เลยนะคะ พวงมาลัยให้มาเป็นลักษณะตัดนะคะ ลูกค้าขับง่ายคล่องมือมากๆ หน้าจอเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ รองรับในส่วนของตัว Bluetooth Audio นะคะ หรือว่าระบบนำทางนะคะ สามารถเชื่อมเพื่อเปิดฟังเพลงนะคะ ลูกค้าหรือเลือก เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าให้มาเป็นโทนสีดำนะคะ ตัดกับลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้นะคะแอร์สามารถปรับออโต้ได้เลยนะคะ เลือกระดับความแรงพัดลม หรือระดับความเย็นได้เลยนะคะ ตัวนี้มีช่องเสียบ USB มาให้ด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะลูกค้า แล้วก็เบรกมืออัตโนมัตินะคะสำหรับด้านหน้าฝั่งคนขับก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วมาให้ 2 จุดเพิ่มเติมนะคะ ระบบแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยนะคะ ตัวนี้ให้มาเป็น 2 จุดนะคะ คู่หน้าแบบนี้เลยนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติ เดี๋ยวแพมพาไปดูในส่วนของตัวด้านหลังรถค่ะลูกค้า ตัวนี้จะเป็นรถขนาด 3 แถวนะคะ ลูกค้าเบาะตรงกลางตรงนี้สามารถพับระดับได้เป็น 40-60 นะคะ ลูกค้าหรือว่าเลื่อนด้านหน้าเบาะขึ้นมาด้านหน้าก็ได้นะคะ มีแอร์หลังมาให้เราเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าแอร์เย็นทั่วท้องทั้งคันอย่างแน่นอนนะคะ ด้านหลังเบาะก็จะให้มาเป็นเบาะโทนสีดำเบาะผ้าสีดำทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้ามีช่องเก็บเอกสาร 2 จุดคู่มาให้ด้วยนะคะสำหรับเวลาพับเก็บนะคะ ลูกค้าก็สามารถ ดึงพับจากตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถปรับเป็น 7 ที่นั่งก็ได้นะคะลูกค้าหรือว่าเดินทาง 5 ที่นั่งและพับเบาะหลังเพื่อเก็บของได้เลยสำหรับเบาะหลังตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะสามารถพับได้เป็นแบบ 50-50 นะคะ เพื่อให้พื้นเรียบแล้วก็เก็บของเก็บสัมภาระได้อีกสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้าที่วางแก้วมีมาให้ทั้งหมด 8 จุดเลยเช่นกันนะคะ บอกเลยนะว่าคันนี้สะดวกสบายมากๆ และผ่อนราคาประหยัดสุดๆ สำหรับด้านหลังค่ะลูกค้าไฟท้ายให้มาเป็นแบบ LED นะคะ มาพร้อมกับไฟดวงที่ 3 นะคะ ด้านหลังก็มีตัวโลโก้ Ertiga มาให้เราเรียบร้อย มีกล้องหลังติดเพิ่มมาให้เราเรียบร้อยเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ประตูหลังจะเป็นประตูไฟฟ้านะคะ ลูกค้าผู้หญิงอย่างเราขับ หรือใครถือของเยอะๆนะคะ ไม่สะดวกเปิดประตูแค่กดตึ๊กประตูเปิดไฟฟ้าได้เลยนะคะ อย่างที่บอกนะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าถ้าไม่ได้เน้นเดินทางทั้งหมด 7 คน ก็สามารถพับเบาะเพื่อเก็บของเก็บสัมภาระตรงนี้ได้อีกนะคะ กว้างมากๆเลย ถือว่าประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Suzuki Ertiga สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ คันนี้รถปี 2019 เครื่อง 1.5 นะคะ เลขไมล์แค่แสนเดียวนะคะ วันนี้ใครมีแบงค์10สามารถนำมาออกได้เลย วันนี้ราคาเหลือแค่ 419,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 ตลอดสัญญานะคะ ออกรถแค่ 10 บาท ไม่ต้องมีเงินดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำเอกสารไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดสำหรับใครนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเอกสารรายละเอียดนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย 0942899320 หรือสามารถทักบ้านเขียวสอบถามเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะสำหรับช่องทางบ้านเขียวของเราก็จะเป็นแอด53 ตัว และก็ B 1 ตัวนะคะ หรือสามารถเข้ามาชมรถมาทดลองขับได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่สามเหลี่ยมออโต้สาขาขอนแก่นของเราได้เลยนะคะ